คือขับปุ๊บเนี่ยผมไม่ชอบ PPV เลย ข้างล่างมันเริ่มแบบสะเทือนเหมือนจับอาการไม่ค่อยได้แล้วว่ามันไปหมดแล้วมัน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Sinassada นะครับ เราได้มีโอกาสอยู่กับรถขวัญใจคนไทยนะครับ นั่นก็คือ Toyota Fortuner นั่นเอง วันนี้เราอยู่กับตัว Top Trim เลยนะครับ ตัวท็อปสุดเลย นี่คือ Gr Sport ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Sinassada เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านหน้าของ Fortuner GR Sport คันนี้ก่อนเลยนะครับ ไฮไลท์ของ Gr Sport เนี่ย ผมรู้สึกว่ากระจังหน้ากันชนหน้า ดีไซน์คิวต่างๆ ด้านหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบสปอร์ตที่สุด ผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวปรับโฉมตัวสุดท้ายแล้วนะของ Fortuner เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรถที่ปรับโฉมบ่อยมากนะครับ แอดตัวนั้นตัวนี้มาเยอะมาก ตัวนี้เป็น Gr Sport ที่เรียกได้ว่าดูหรูดูแพงสุดๆเลยนะครับ ไม่ได้แค่ดูแพงธรรมดาอย่างเดียวนะครับ ราคาก็แพงด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าที่ผมชอบมากเลย คือเขาจะมีรายละเอียดการออกแบบที่เป็น สาม มิติมากขึ้น ดูมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ daylight เนี่ยจะเป็น daylight แบบเป็นวงๆอ่ะคือเท่มากเลยอ่ะชอบมากเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงไฟหน้าตัวนี้มีระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟเลี้ยว sequential แต่ว่าอยู่ด้านล่าง ผมรู้สึกว่ามันอยู่ต่ำไปนิดนึง มันควรที่จะแบบรวมเข้าไปอยู่ในโคมไฟนี่มันน่าจะรู้สึกเข้าท่ากว่าดูเหมาะสมกว่านะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Gr Sport เนาะเขาก็มีแบต Gr มาให้นะครับ แล้วก็รวมถึง detail การออกแบบตรงนี้นะครับ ก็จะมีครีบตรงนี้แตกต่างจาก Legender เนาะ ถ้าเกิด Legender เนี่ยตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ เรดาร์ฝังอยู่ในโลโก้นะครับ เพราะว่าคันนี้มี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ รวมถึงมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะ พอเรามองรวมๆแล้วเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่ผมชอบมากที่สุดเลย คือมันดูอลังการ แล้วเวลาเราขับอยู่เนี่ยเราคันนี้มาขับตามหลังเนี่ยต้องหลบเลยนะ เพราะว่าดีไซน์เนี่ยมันดูมีพลังนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็แรงด้วยนะครับ โปรไฟล์ด้านข้างนะครับ รายละเอียดคล้ายๆกับ Fortuner ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยมีเป็น Black Roof มาให้ สีเนี่ยเป็นสี two-tone ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อ สีแดง Emotional Red หรือว่าสีขาวมุกเนี่ยก็จะได้หลังคาดำแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อสีดำเนี่ยก็จะเป็นดำทั้งคันเนาะแล้วก็มีรายละเอียดการตกแต่งกระจกข้างสีดำอะไรเงี้ย match กับกระจังหน้าที่มันเป็นสีดำด้วยนะแต่ที่มันไม่ match อะคือ trim ตรงเนี้ยที่มันเป็นโครเมียมอะผมรู้สึกว่าเขาลืมไปปะทำไมเขาไม่ทำเป็นสี gloss black ให้มันเหมือนกันหมดเลยนะครับผมเลยรู้สึกว่าเวลาพอมันมองปุ๊บเนี้ยมันขัดหูขัดตาจังเลยอะตรงเนี้ยไม่ชอบเลยนะครับแล้วก็ล้อที่ให้มาเนี้ยเหมือน Legender เลยนะครับแต่ว่าที่เป็น Gr Sport เนี่ยปรับที่ตัวสีแลกเกอร์ของโครเมียมนะครับให้ดูเป็น smoke ให้ดูเป็นล้อแบบดูดำขึ้นอะไรแบบนี้นะครับคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแนวแบบไม่ได้ดูซิ่งขนาดนี้เนี่ยอาจจะไปดูเป็น Legender เนาะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากให้มันดูแบบโอ้โหสปอร์ตสุดๆไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็ดูเป็น Gr Sport ก็ได้นะครับยางที่ให้มานะครับเป็น Dunlop Grand Tech ไซส์ยางเป็น สอง หก ห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับทั้งหน้าหลังเลยถามว่าโอเคไหมเอาจริงใช้งานมาก็ไม่ได้ติดอะไรนะก็โอเคอยู่นะครับยางผมก็รู้สึกว่าเขาก็ตอบสนองโอเคแล้วก็เงียบพอสมควรนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเบรกที่ให้มาเนี่ยนะครับก็คือเบรกสี่ pot นะครับก็ถามว่าเบรกดีไหมผมว่ามันก็เบรกก็โอเคอยู่นะครับเป็น paint สีแดงมาแล้วก็ติดโลโก้ Gr มานะครับด้านหลังเป็นเบรก pot เดียวเนาะปกตินะครับก็ paint สีแดงเหมือนกัน match กับด้านหน้านะครับก็ให้ความเป็นสปอร์ตก็ให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเออมันดูเท่ดู cool อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มี air bleed ตรงนี้มาให้นะในกรณีที่เพื่อนๆขับรถต่างจังหวัดฝนตกตัว air bleed ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดเสียงนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของเป่าน้ำที่มันเกาะอยู่ตามกระจกเนี่ยให้มันแบบเคลียร์ก็มีส่วนช่วยตรงนี้ด้วยนะครับ Comfort Access เนี่ยมีมาให้สองบานเนาะเวลาใช้งานเนี่ยปกติเราจะชินกับการที่แบบจับประตูปุ๊บแล้วเปิดแบบนี้ได้ใช่ปะแต่ว่าพอเป็นของ Fortuner เนี่ยครับจะล็อกรถจะปลดล็อกเนี่ยต้องกดที่ปุ่มสีดำนี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะสอดมือเข้าไปแล้ว unlock ได้เนาะ detail การออกแบบต่างๆเนี่ยก็มาตรฐาน Fortuner เลยที่แตกต่างจากตัว Legender อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือขอบตรงนี้นะครับปกติเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านแต่ว่าด้วยความที่เป็น Gr Sport เนี่ยเขาก็ทำสีเดียวกับตัวรถมาเลยทำให้รถเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีบันไดข้างมาให้เนาะด้านท้ายเนี่ยก็จะมีการปรับการออกแบบนะครับไฟท้ายเนี่ยมีการออกแบบที่เป็นสามมิตินะครับเกิดเรามาดูใกล้ๆเนี่ยจะมีแบบคล้ายๆกับ ทรี ดี เนี่ยยื่นออกมานะครับในรายละเอียดการออกแบบของไฟท้ายเขานะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็น sequential มาให้ด้วยนะครับ match กับไฟเลี้ยวด้านหน้ารายละเอียดการออกแบบต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Legender เลยนะครับต่างกันแบบกระจุกกระจิกอะไรแบบนี้นะครับสปอยเลอร์หลังเนี่ยดูสปอร์ตกว่า Legender นะครับอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือแถบตรงนี้ถ้าเกิดปกติ Fortuner จะเป็นโครเมียมเนาะแต่ว่าคันนี้เขาทำสีเดียวกับตัวรถอันนี้ผมชอบผมว่ามันเท่ดีนะครับแล้วก็มี diffuser ด้านล่างมาให้นะไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตของ Fortuner ได้ดีนะครับทั้ง space ด้านหลังเนี่ยก็ใหญ่นะมาตรฐานของ Fortuner เลยนะครับการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดจะเพิ่ม loading capacity เนี่ยก็สามารถที่จะพับเบาะขึ้นมาได้นะครับโดยที่ดึงแบบนี้เองแล้วก็คล้องเข้าไปง่ายมากตัวนี้จะมีมาให้ใช้ตั้งแต่ Fortuner ตัวแรกเลยนะครับพอเราพับเบาะขึ้นไปเนี่ย loading capacity นี่ก็จะใหญ่มากเลยนะสามารถที่จะใส่ของใส่กระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยคือน้องๆ commuter แล้วอะไม่ยังไม่ได้พับเบาะนะถ้าเกิดพับเบาะนี่คือใหญ่มากเดี๋ยวเราจะพับเบาะให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยพอเราพับเบาะเรา compare ให้ดูนะครับว่า loading capacity เนี่ย มันใหญ่มากเลยอะถ้าเกิดเรามองดูดีๆเนี่ยน้องๆวีโก้แล้วปะ วีโก้ใส่หลังคาอะไรแบบนี้คือมันใหญ่มากเลยนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากเลยอเนกประสงค์สุดๆนะครับซื้อคันเดียวเนี่ยครอบคลุมทุกรูปแบบการใช้งานเลยครับพอเราเปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมาเนี่ยเราจะเจอซับบูเฟอร์นะครับลำโพงของ เจ บี แอล ที่ฝังอยู่ในฝากระโปรงท้ายตรงนี้ด้วยนะคือซุ้มเสียงในรถเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำลำโพงมาก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับมีลำโพงทั้งหมดเก้าตำแหน่งแล้วก็มีตัวลำโพงเนี่ยในรถเนี่ยนับรวมทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดตัวเลยนะด้านหลังเนี่ยนะครับก็มาตรฐาน Fortuner คือรถออกมานานแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นรถ พี พี วี ที่นั่งสบายนะครับสามารถโดยสารได้ค่อนข้างจุเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า positioning ของเบาะเนี่ยก็ปรับมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแต่ติดอย่างหนึ่งคือเวลาเราก้าวขึ้นเนี่ยปกติเขาจะมี handle ตรงนี้มาให้และทำให้คนที่นั่งหลังเนี่ยก้าวขึ้นรถได้อย่างง่ายดายแต่คันนี้มันไม่มีใช่ปะแต่ว่าเขามีขอบพลาสติกตรงนี้มาให้นะครับก็สามารถที่จะเกี่ยวขึ้นมาได้แต่มันจะลำบากลำบากนิดนึงเนาะแต่พอเรามานั่งด้านในปุ๊บเนี่ยผมว่ามันก็นั่งดีอยู่นะถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้เบาะด้านหลังตรงนี้ปรับเอนได้นะครับต้องเอาเบาะแถวสามเนี่ยลงมาด้านล่างก่อนเราก็สามารถที่จะปรับเอนตรงนี้ได้แบบสุดๆไปเลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังเนี่ยอยากจะบอกว่าก็อเนกประสงค์นะครับสามารถที่จะใส่แก้ววางน้ำขวดน้ำตามขอบประตูอะไรแบบนี้นะครับมีพอร์ตชาร์จมือถือมาให้เป็น ยู เอส บี ซี แล้วก็มีเป็นปลั๊ก เอ ซี นะครับเป็นปลั๊กบ้านเนี่ยอยู่ด้านล่างตรงนี้มาให้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบดีนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องเดินทางไกลผจญภัยแคมปิ้งนะครับเอาไปลุยป่าลุยออฟโรดอะไรแบบนี้นะครับผมว่าตัว Fortuner คันนี้เหมาะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังเนี่ยนะครับก็มีมาให้ด้วยนะแทนที่มันจะฝังอยู่ข้างล่างเปล่านะจ๊ะเขามาอยู่ข้างบนนี้จ้ะก็เป็นอะไรที่แบบโอเคมากเลยอยากจะบอกว่ารถคันนี้แอร์เย็นมากมันเย็นแบบเย็นสุดๆอะถึงแม้ว่าคุณจะปรับองศาแบบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วเนี่ยแอร์รถคันนี้เย็นมากนะครับผมก็เลยคิดว่านะครับสันนิษฐานว่าอันนี้ไม่รู้จริงไหมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเขาน่าจะมีคอมแอร์แยกความรู้สึกผมนะแบบตัวหลังอาจจะเป็นคอมแอร์ตัวหนึ่งหรือเปล่าด้านหน้าเป็นคอมแอร์ตัวหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเย็นแบบผิดปกติเลยเย็นมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันว่าด้านหน้าจะน่าใช้ขนาดไหนครับเข้ามาด้านในเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่า trim การตกแต่ง Gr เนี่ยมีมาให้เราเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งตัวเบาะตัวเนื้อเบาะเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือน Alcantara มันเหมือนหนังกลับนะครับแล้วก็ตัดกับตัวหนังสังเคราะห์เนี่ยเป็นเบาะที่นั่งแล้วรู้สึกกระชับมากๆนะครับ feel แบบเหมือนรถแข่งเลยชอบมากเลยนะครับแล้วก็ตัวพรมเนี่ยเป็นพรมปักโลโก้ Gr ด้วยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคือเป็นอะไรที่สวยงามมากข้างในนี่เป็น blackout หมดเลยนะครับตัดกับ piano black แล้วก็มี trim คาร์บอนเป็นพลาสติกที่ปริ้นลายคาร์บอนแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะผมรู้สึกว่ามันก็ให้ความเป็นสปอร์ตดีนะครับแล้วก็เท่มากเลยฉีกความดูมีอายุของ Fortuner ไปแบบสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะครับที่เก็บของด้านบนตรงนี้นะครับมี cool box ในตัวมาให้ด้วยนะทำงานกับตัวปรับอากาศเหมาะกับการที่เดินทางไกลๆรถคันนี้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์เลยนะครับ จอ Infotainment เนี่ยเป็นจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเหมือนใหญ่กว่า เก้า นิ้วเลยอ่ะ คือมันดูใหญ่มากเลยนะ แล้วเวลาเราขับตอนกลางคืนเนี่ยจออลังการมากนะครับ ใหญ่มาก แล้วก็รองรับระบบ Apple CarPlay นะครับ สามารถที่จะ sync พวก map ต่างๆ ข้อมูลการใช้งานจากมือถือเนี่ยเข้าไปใช้ในตัวนี้ได้ด้วย แล้วก็ตัวปรับอากาศด้านล่างเนี่ยดูพรีเมียมมากนะครับ เป็นดิจิตอลนะครับ สามารถที่จะปรับได้ สอง ฝั่ง ด้านล่างนี่ก็จะเป็นการคุมพวก drive ต่างๆครับระบบการขับเคลื่อนแบบ High two High four Low four อะไรแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปรับการใช้งานจากตรงนี้ได้ ก็เหมือน Hilux เลยเนาะ แล้วก็มีตัวควบคุมความเร็วตอนลงเนินนะครับ ดี เอ ซี สามารถที่จะกดใช้งานตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี Wireless Charger มาให้ด้วย สามารถที่จะวางตรงนี้เป็น Wireless Charger ได้ โอ้โห แบบดีสุดๆนะครับ Drive Mode ต่างๆ ก็อยู่ตรงถัดจากตัวเกียร์เลย ดีมาก คือใช้งานง่าย Simple Plain เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนชอบมากนะครับ ตรงกลางเนี่ยนะครับ พวงมาลัยเนี่ย trim การตกแต่งเป็นพวงมาลัย Gr พร้อม Center Mark ตรงนี้มาให้ไฮไลท์ความเป็น Racing รถสปอร์ต รถแข่งก็สวยงามดีนะครับ มีจอ ที เอฟ ที ตรงกลาง ดูข้อมูลการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่อง trip computer การสิ้นเปลืองน้ำมันต่างๆนะครับ แล้วก็เปิดปิดพวกระบบ Toyota Safety Sense นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดปิดตัวระบบผ่านตัว ที เอฟ ที เล็กๆ ตรงกลางตรงนี้ได้นะครับ คือด้านในเนี่ยคล้ายๆ Hilux เลยนะครับที่เราเคยทำคอนเทนต์กันไปนะครับ ก็ใช้งานง่ายโอเคมากเลย แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะครับ คือลำโพงที่มันอยู่บนแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ มันมีขอบเงินๆตรงนี้มาใช่ไหม เวลาเราขับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกวนสายตามาก เพราะว่ามันสะท้อนขึ้นไปบนกระจกหน้าตรงนี้นะครับแล้วเวลาเราขับเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยถ้าเกิดมันทำให้มันดำหมดเลยมันน่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าเวลาขับปุ๊บเนี่ยมันไม่เคลียร์แล้วมันจะหน่อยมาก มันจะมีแบบไอ้ก้อนเงินๆตรงนี้สะท้อนขึ้นไปที่กระจกไม่โอเคเลยนะครับแล้วก็มีช่องเก็บแว่นต่างๆเนี่ยคือฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยโอ้โหครบครันนะครับจุสุดๆนะครับบอกเลยใช้งานดีมากๆเดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าว่า feeling การขับขี่ของ Fortuner GR คันนี้จะเป็นยังไงครับ Feeling ของ Toyota Fortuner GR Sport เนี่ยผมมองว่าเป็นรถที่ all in one ละกันนะครับ คือจะทุกของก็ได้ โดยสารก็ได้นะครับ ขับทางไกลก็ได้ ขับในเมืองก็ได้ คือทุกอย่างที่คุณคาดหวังอะแบบจะใช้ประโยชน์อะไรจากรถคันนี้เนี่ยเขาสามารถพาคุณไปได้ทุกที่จริงๆนะครับ Off-road mode ต่างๆเนี่ยมีมาให้ใช้ในรถนะครับ แล้วก็เอาเดินทางไกลๆแบบขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ลงใต้ปัตตานีอะไรอย่างเงี้ยคันนี้ไปได้หมดจริงๆนะครับ ทัศนวิสัยเนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลยคือจุดเด่นเลยนะครับ Hilux เนี่ยยังไงคันนี้ก็อย่างนั้นเลยนะครับ Ground clearance ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่ามิลลิเมตร มาตรฐานของรถ พี พี วี รถกระบะยกสูงต่างๆเนี่ยคันนี้ความสามารถเท่ากันเลยนะครับ เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด จี ดี Power เหมือนใน Hilux เลยนะครับ พร้อมหัวฉีด Direct Injection มี วี เอ็น Turbo พ่วงมาด้วยนะครับ เกียร์ที่ให้มาเป็นเกียร์ หก จังหวะ พร้อม Sequential Shift และ Paddle ด้านหลัง ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้ ร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร แรงบิดสูงสุดมีมาให้ใช้ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเลยนะครับ fast torque ยาวกันไปเลยนะครับ คันนี้ก็สามารถที่จะทำอัตราเร่งได้น่าประทับใจพอสมควรเลยนะครับ แบบขับเร็วๆอ่ะผมลองขับดูนะครับ กระแทกกันทีหนึ่งเนี่ยร้อยหกมาให้เห็นแป๊บเดียวบอกเลยว่าไม่นานนะครับ แต่ว่าไม่มีรถนะบอกก่อนแล้วคือ test ในระยะที่มันสั้นๆนะไม่ได้อันตรายมากนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรถคันนี้นะครับที่ผมทำได้นะประมาณ สิบ กิโลลิตร หรือว่าถ้าเกิดแบบขับไม่ได้โหดมากมีประมาณ สิบเอ็ด มีให้เห็นนะครับถังน้ำมันอยู่ที่ แปดสิบ ลิตร รองรับ บี ยี่สิบ range จากการเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กับอีก ยี่สิบ กิโลเมตรนะผมรู้สึกว่ามาตรฐานเพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับน้ำหนักของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง ตัน หนึ่ง สอง ตัน สอง อะไรแบบนี้นะครับคราวนี้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ feeling การขับขี่เนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะผมรู้สึกว่าชอบอยากได้ช่วงล่างนี้ไปใส่ Hilux รู้สึกแบบนี้นะครับเพราะว่าคือเรารู้กันอยู่แล้วว่า Gr Sport เนี่ย จุดขายของเขาเนี่ยคือโช้คของคายาบ้าที่เป็น monotube นะครับตัวนี้ซับแรงกระแทกดีมากทั้งใน Fortuner แล้วก็ใน Hilux เลยนะครับเวลาเราขับเนี่ยเราจะรู้ว่ารถให้การตอบสนองที่นุ่มนวลผิดหูผิดตาไปจาก Fortuner ที่เป็นโมเดลก่อนหน้านี้นะผมเคยขับ Fortuner ก่อนหน้านี้เนี่ยคือขับปุ๊บเนี่ยผมไม่ชอบ พี พี วี เลยแบบแข็งมากแข็งมากนะครับแล้วก็เหวี่ยงมากนะครับคือไม่ชอบเลยแต่พอมาขับคันนี้ปุ๊บเนี่ยมันล้างภาพเดิมที่เราเคยขับรถ Fortuner ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยเออมันโอเคจริงๆยอมรับจริงๆว่าช่วงล่างที่ให้มาเนี่ยนะครับสำหรับตัว Kayaba monotube ตัวนี้เนี่ยดีมากมันไม่ได้กระด้างเหมือนรถ พี พี วี ที่เราเคยสัมผัสมามันจะออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยไม่ได้ย้วยในกรณีที่เพื่อนๆต้องขับความเร็วสูงก็ให้อารมณ์ที่มั่นใจนะครับไม่ต้องห่วงเลยแบบว่าเออรถจะคุมไม่อยู่อะไรไม่อยู่เนี่ยอยู่แน่นอนนะครับ ช่วงล่างเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยเป็นปีกนกพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับอิสระสองล้อหน้าเนาะด้านหลังเป็น four link coil spring ก็ให้การตอบสนองที่ค่อนข้างจะโอเคนะแต่ว่าด้วยความที่แบบ Fortuner เนี่ยมันก็คล้ายๆ Hilux รถกระบะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคราวนี้เวลาขับเนี่ยหน้ายางเขาใหญ่เวลาเจอหลุมเจอทางขรุขระเนี่ยแรงสะท้านจากถนนเนี่ยมันจะขึ้นมาบนพวงมาลัยบ้างนะคือมันจะสะบัดสะบัดตามล้อนิดนึงนะผมรู้สึกแบบนี้นะครับส่วนเรื่องน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยนะครับผมมองว่าก็ทำมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับคือมันไม่ได้หนักจนเกินไปอ่ะสำหรับรถ พี พี วี แล้วเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยพวงมาลัยมันหนักหรือเปล่าสำหรับสุภาพสตรีบางท่านนะครับที่แบบว่าต้องซื้อ Fortuner ไปใช้จริงๆอะไรแบบนี้ผมก็มองว่าผู้หญิงก็ขับได้นะไม่ได้แบบแย่เลยเนี่ยพวงมาลัยแบบ weight น้ำหนักมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่หน่วงน้ำหนักมาได้ได้ดีเลยแหละผมมองว่ามันมันใช้งานได้เลยกล้องสามร้อยหกสิบองศาในรถเนี่ยนะครับคือไฮไลท์ของ Fortuner อีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับคือผมขับ Hilux เนี่ยก็คิดว่าดีแล้วนะกล้องต่างๆผมว่ามันก็น่าจะเหมือนกันแหละแต่พอมาใน Fortuner เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานก็เหมือนเยอะกว่า Hilux นิดนึงนะคือเราสามารถที่จะปรับเป็นแบบ ทรี ดี ได้นะครับแบบดูเป็น Bird Eye View อะเรามองจากด้านหลังนะแล้วก็เป็น ท้ายรถใช่ป่ะแล้วก็เป็นถนนอย่างเงี้ยรอบๆเลยอย่างเงี้ยหรือว่าจะเลือกมุมมองแบบว่าเป็นขอบด้านข้างนะในกรณีที่แบบต้องจอดชิดฟุตบาทดูว่าด้านข้างที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมีอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะทำงานอัตโนมัติด้วยนะเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บกล้องจะติดขึ้นมาแล้วก็มีโหมดให้ใช้ด้านล่างนะครับว่าต้องการเลือกดูวิวไหนวิวไหนอะไรแบบนี้หรือว่าจะออกจากซอยเขาก็จะรู้นะเขาจะ detect ได้ว่าคุณกำลังจะออกจากซอยกล้องมันก็จะติดก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะระบบความปลอดภัยในรถ Toyota Safety Sense เนี่ยนะครับก็มีมาให้ใช้แบบครบครันมากมี Blind Spot Rear Cross Traffic Radar Cruise Control Pre-Collision ทุกอย่างมีมาให้ใช้หมดเลยนะครับมาตรฐานรถยนต์สมัยใหม่ๆของ Toyota อันนี้เป็นรายละเอียดการใช้งานที่ผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะคือดูสปอร์ตไม่พอช่วงล่างต่างๆเนี่ยสำหรับรถ พี พี วี เนี่ยมันก็โอเคด้วยนะถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบหมายเรื่องศูนย์ถึงร้อยนะครับเอาจริงๆศูนย์ถึงร้อยของเขาจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่อันนี้ผมเปรียบเทียบสำหรับคนที่อาจจะ step up จากการขับรถเก๋งรถไฮบริดแบบรถนั่งอ่ะเนาะมาเล่นรถ พี พี วี เนี่ยจะรู้สึกอืดๆบ้างเหมือนเราเนี่ยเราจะชินกับพวกรถเก๋งรถ High Performance ต่างๆที่เป็นรถใช้งานรถ Unibody อ่ะไม่ได้เป็น Body on Frame แบบเนี้ยเราจะรู้สึกว่าคันนี้มันจะอืดๆสักนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะกระเถิบไปทางนั้นแล้วส่วนตัวผมมองว่ามันก็ใช้งานได้ดีระดับนึงเลยนะครับขับทางไกลเนี่ยก็ไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่าช่วงล่างที่ให้มาเนี่ยมันซับแรงมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคแต่ว่าพอคุณขับความเร็วสูงๆจริงๆนะแบบร้อยห้า ร้อยหกแบบขับเร็วๆแบบหวดโอ้โหแรงมากๆเนี่ยข้างล่างมันเริ่มแบบสะเทือนเหมือนจับอาการไม่ค่อยได้แล้วว่ามันไปหมดแล้วมันเหมือนแบบรวนไปหมดเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นประมาณอย่างนั้นนิดนึงนะก็จะให้ character ที่แบบแตกต่างจากพวกรถเก๋งอะไรแบบนี้แล้วกันผมมองว่าแบบนั้นนะคือมันเป็นสไตล์ของ พี พี วี เขาอะเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ว่าผมว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาแบบให้ขับเร็วขนาดนั้น feeling ของเบรกเนี่ยนะครับเราเห็นหน้าตาที่เขา paint ออกมาเนี่ยเป็น paint สีแดง Gr Sport เบรกก็ผมว่ามันก็เป็นเบรกเดิมนั่นแหละแต่ว่าเขาแค่เป็นตกแต่งให้มันดูสปอร์ตเฉยๆนะครับผมไม่ค่อยชอบกับ feeling เบรกของคันนี้เท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเหยียบเบรกแล้วเนี่ยมันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับว่าเหมือนน้ำหนักมันเทไปข้างหน้าแล้วหน้ามันจะทิ่มๆนิดนึงมันไม่ได้แบบหยุดแบบขนานกันทั้งคันอะไรขนาดนั้นนะมันจะมีอาการอย่างนั้นนิดนึงซึ่งผมขับแล้วผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับแบบเวลาเบรกอะไรเงี้ยแต่ถามว่าอยู่ไหมเบรกโอเคหรือเปล่ามันก็เพียงพอกับการใช้งานไม่เหมือน Hilux ผมรู้สึกว่า Hilux เขากระจายแรงเบรกมาได้โอเคกว่านี้นะครับการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยมันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคดีกว่าตัวเดิมนะแต่ว่าถามว่าชอบไหมทำไมผมรู้สึกว่าผมชอบ Hilux มากกว่าไม่รู้อะถ้าเกิดสมมติว่าการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่า Hilux มันเข้าโค้งได้เนียนกว่านี้นะครับแต่ว่าพอมาเป็นคันนี้ปุ๊บมันจะมีอาการแบบโคลงหน่อยๆนึงเหมือนน้ำหนักมันจะเทอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับอาจจะเป็น character ปกติของ Fortuner ก็ได้นะฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยผมก็มองว่าเขาก็ใช้งานง่ายนะครับพวงมาลัย multifunction คุมเครื่องเสียงคุมตัว Toyota Safety Sense Cruise Control อันเนี้ยมาตรฐานเลยนะครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าใช้งานในเมืองเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดขับทางไกลอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเหมาะกว่า เพราะว่าเวลาเราขับในเมืองเนี่ยผมรู้สึกว่ารถมันจะอุ้ยอ้ายนิดๆนะด้วยความที่แบบศูนย์ถึงร้อยต่างๆเนี่ยอัตราเร่งตีนต้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ค่อนข้างที่จะแบบช้าไม่ทันใจผมอะแต่ว่าเพื่อนๆเอาไปใช้งานกันเนี่ยอาจจะโอเค ต้องยอมรับจริงๆนะว่า เอฟ ซี Fortuner เยอะมาก คราวนี้เวลาพูดอะไรไปเนี่ยต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวโดนถล่มนะ แต่อันนี้มันเป็นความเห็นส่วนตัวไง เวลาเราขับในเมืองผมรู้สึกว่ามันต้องมุดซ้ายมุดขวาหรืออะไรแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะอุ้ยอ้ายนิดนึง วงเลี้ยวที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแคบนะ คือ ห้าจุดแปด เมตร ถามว่ามันโอเคไหม มันก็พอได้นะหมายถึงว่ากลับรถถนนแคบๆ จะต้องแบบถอยทีนึงอะไรแบบนี้มันจะลำบากนิดนึง บางคนชินรถเล็กเนี่ยมันอาจจะรู้สึกแบบเออมันใหญ่ไปนิดนึง แต่ว่าถ้าขับทางไกลเนี่ยผมไม่ห่วงเลย ขับดีไปยาวๆเลย ทัศนวิสัยดีมาก แล้วก็การให้ตัวอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เก็บอาการมาได้ค่อนข้างดีบนพื้นฐานของรถ พี พี วี Body on Frame แบบนี้นะครับ ก็ดีนะ เดี๋ยวเราไปดูศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่าว่าศูนย์ถึงร้อยของ Fortuner GR Sport คันนี้จะเฟี้ยวเงาะขนาดไหนนะครับ ไปดูกันนะสาม สอง ไป อ่ะลอยแล้ว เป็นยังไงบ้างศูนย์ถึงร้อยคือเรารู้สึกว่าจริงๆมันก็แอบมาไวเหมือนกันนะ มันก็แรงอะแรงเลยแหละ คราวนี้หลายคนเนี่ยที่ขับรถเก๋งมาเนี่ยเขาก็จะคาดหวังว่าแบบมันน่าจะนุ่มนวลแบบกว่านี้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพอเราพูดถึงแพลตฟอร์มที่มันเป็น body on frame แบบนี้เป็น พี พี วี แบบนี้ช่วงล่างที่ให้มาแบบนี้คือถือว่าเทพสุดๆแล้วนะ คือเทพจริงๆในตลาดเนี่ยผมบอกเลยนะครับ Fortuner นี่แบบเทพมาก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถคันนี้เนี่ยมันถึงฮิตขนาดนี้นะครับ แบบคนใช้เยอะขนาดนี้ผลิตไม่ทัน ถ้าเกิดตามเต็นท์รถเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นรถที่ไม่เคยนอนเต็นท์คือมาเมื่อไหร่ไปมาไปมาไปมาไปหมด เพราะว่าความต้องการของตลาดเนี่ยเขาเยอะจริงๆนะครับ ด้วยเรื่องของ branding ด้วยนะครับ ด้วยความที่เป็น Toyota เนี่ยก็เชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าเป็นรถที่ทนใช้งานที่ไหนก็ได้ไปไหนก็ได้คือมันทนมากแล้วก็ reliable อ่ะไม่ค่อยพังไม่มีชื่อเสียมีแต่ชื่อดีนะครับสำหรับ Toyota เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Toyota Fortuner GR Sport คันนี้นะครับ ราคาของ Fortuner GR Sport คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีดำนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยต้องการสีขาวหรือว่าตัว Emotional Red ที่เป็นเป็นสีแดงมุกเนี่ยก็เพิ่มเงินอีก สองหมื่น บาทนะครับ เป็น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เข้าไปทดสอบ Fortuner GR Sport คันนี้ได้ที่ dealer Toyota ทั่วประเทศนะครับ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก Toyota ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่เอา Fortuner GR Sport คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ